ก็คือมันก็อาจจะเป็น bear market เพราะว่าสถานการณ์ตลาดทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งภาวะการที่ดอกเบี้ยมัน ยังขยับขึ้นอยู่นะครับบวกกับภาวะที่มันมี
อืม
geopolitical risk ค่อนข้างเยอะเนี่ย มันก็คงไม่ใช่เป็น bull market แล้วแหละ นะครับแต่ว่าของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบกับประเทศใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยตลาดเราก็ outperform คนอื่นเขาค่อนข้างเยอะเลย แต่ถามว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้อีก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีความไม่เข้าใจอยู่ พอสมควรสำหรับนักลงทุนว่ายกตัวอย่างนะครับว่าเช่น แบงก์ชาติเราเนี่ยเขาเรียกอะไรปรับดอกเบี้ยขึ้นช้าไปหรือเปล่า แบงก์ชาติเรา
อืม
behind curve หรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้แบงก์ชาติเนี่ยต้องมาขยับดอกเบี้ยขึ้นเยอะๆหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ GDP เราอาจจะ
ครับ
เหนื่อยหรือเปล่าอะไรต่างๆ ซึ่งผมคิดว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอคนเริ่มเข้าใจมากขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะ ทำให้outlook ของตลาดไทยเนี่ยดู positive มากขึ้นนะครับ